ตอนนี้ก็เราได้สมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปให้เราน้อมใจของเรา ตั้งกายของเราให้ตรง ดำรงจิตของเราให้ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าความคิดจะฟุ้งออก ให้เราดึงกลับมาที่ลมหายใจ ให้รู้ว่าตอนนี้กายของเรากำลังนั่งอยู่กับพื้นตรงนี้ ตัวกำลังตั้งให้ตรง ลมหายใจของเราค่อยๆเข้าออกด้วยความเบาๆ สบายๆ เปรียบเสมือนกับเราเป็นคนไม่มีภาระอะไรอีกต่อไปแล้ว ภาระเรามีอย่างเดียวคือความรู้สึกตามลมหายใจเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลายตัวเองให้มากนะครับนะ ทำเพื่อตัวเองบ้างในครั้งนี้ ในวันนี้นะ ค่อยๆเอาจิตจับที่กะโหลกศีรษะ กระดูกต้นคอ กระดูกไหล่ไหปลาร้า หัวไหล่ถึงข้อศอก ข้อศอกถึงข้อมือ ข้อมือถึงปลายนิ้วทุกๆนิ้ว กระดูกซี่โครงทุกๆซี่ กระดูกสันหลังทุกๆข้อ กระดูกสะโพก สะโพกถึงหัวเข่า หัวเข่าถึงข้อเท้า ข้อเท้าถึงปลายเท้า ปลายเท้าถึงข้อเท้า ข้อเท้าถึงหัวเข่า หัวเข่าถึงสะโพก กระดูกสะโพก กระดูกไขสันหลังทุกทุกข้อ กระดูกซี่โครงทุกทุกซี่ กระดูกไหล่ไหปลาร้า หัวไหล่ถึงข้อศอก ข้อศอกถึงข้อมือ ข้อมือถึงปลายนิ้วทุกทุกนิ้ว กระดูกต้นคอ กะโหลกศีรษะ ให้เราเอาจิตจับอยู่กลางกระหม่อมนิ่งๆ กำหนดจิตเบาๆ เบาๆตรงนั้นสักครู่นะครับ แล้วก็ให้มองดูซิว่าร่างกายของเราที่นั่งอยู่เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่โครงกระดูก เหมือนฉายภาพลงมาจากข้างบนศีรษะ เอาจิตวางไว้ตรงกลางกระหม่อมนิ่งๆ แล้วก็ฉายแสงลงมาเห็นโครงกระดูกนั่งอยู่ ไม่ช้าไม่นานความตายมาถึง เราก็เป็นเพียงแค่โครงกระดูกแค่นี้ โครงกระดูกนี้ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานมากนัก สิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าคนเขาจะสรรเสริญหรือนินทา ไม่ว่าคนเขาจะรักหรือจะเกลียด ไม่ว่าเราจะมีลาภหรือเสื่อมลาภ ไม่ว่าเขาจะให้ยศถาบรรดาศักดิ์ หรือทำให้เราเสื่อมยศถาบรรดาศักดิ์นั้นลง หรือแม้กระทั่งเราจะมีความเป็นสุขหรือความเป็นทุกข์ เมื่อเราเหลือเพียงแค่โครงกระดูก สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้มีความจำเป็นกับเราอีกต่อไป เมื่อใครก็ตามทำให้เรามีความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจ เราก็เป็นโครงกระดูกนี้ เขาก็เป็นโครงกระดูกไม่แตกต่างกัน เราจึงไม่รู้ว่าจะโกรธกันไปเพื่ออะไร ไม่พอใจกันไปเพื่ออะไร ดังนั้นทุกคนค่อยๆดูนะ เราเองเดินไปสู่ความตายก็เหลือแค่โครงกระดูกนี้ เพื่อนๆที่เกิดแก่เจ็บตายของเราเองก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่กระทบกระทั่งกัน ที่โกรธกัน ที่เกลียดกัน จึงไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว เพราะณวันหนึ่งเราเองที่เป็นผู้โกรธ หรือผู้ที่ถูกโกรธ ก็ต้องเหลือเพียงแค่โครงกระดูกนี้ คนที่เราโกรธเขา หรือเขากำลังโกรธเรา ก็ไม่แตกต่างกันกับเรา ทุกคนค่อยๆมองดูนะ เวลาผ่านไปหนึ่งร้อยปี โครงกระดูกที่ตั้งอยู่นี้ ค่อยๆเสื่อมสลายลง จิตของเราจับอยู่ตรงกลางกระหม่อมไว้อยู่นะ ผ่านไปสามร้อยปี โครงกระดูกค่อยๆเสื่อมลง ค่อยๆสลายตัวไป เหลือแต่ดวงจิต ทุกคนจับดวงจิตตัวเองเป็นแก้ว ใส ประภัสสร มีความสว่างไสว คนอื่นเวลาผ่านไปสามร้อยปี ทุกคนก็สลายหมด จะเหลือแต่ความเวิ้งว้างและก็ว่างเปล่า จะเหลือเพียงดวงจิตของเราอยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้างว่างเปล่า ค่อยๆดูนะ ดูสบายๆ ทิ้งลมหายใจ ทิ้งความรู้สึกในกายออก แล้วเราไปรู้สึกถึงดวงกลมแก้วใสๆเป็นประกาย เราคือดวงจิต เหลือที่สมณกาย ที่มายืมร่างกายนี้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เราจะเห็นว่าร่างกายของเรานั้นจะแปรปรวนอย่างไรก็ตาม ร่างกายเราจะเป็นอย่างไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งมันจะตายก็ตาม มันก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับจิตเลยแม้แต่นิดเดียว ร่างกายนี้เปรียบเสมือนบ้านเช่า ที่เรามาเช่าแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ช้าเราก็ต้องเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ไปเรื่อยๆ แต่เราคือจิตหรือที่สมณกาย ก็ต้องไปอยู่ในบ้านเช่าเรื่อยไป ชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์ เราก็มายืมร่างที่เรียกว่ามนุษย์ ถ้าชาติครั้งถัดไปเราไปจุติเป็นเทพเทวดา เราก็จะได้ร่างกายเป็นทิพย์ หรือเราจะไปเป็นพรหมที่มีรูปหรือไม่มีรูปก็แล้วแต่ มันก็ยังคงเวียนอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ดวงจิตดวงนี้ต้องไปอาศัยร่างกายแต่ละครั้งแต่ละคราว ถ้าเรายังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ เราค่อยๆดูจิตใหม่ที่อยู่ข้างหน้าเรานะ ขออาราธนาพระบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ดวงจิตของลูกที่มีความเข้าใจในความถูกต้อง ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นว่าร่างกายของลูกนั้นเป็นสิ่งที่ลูกยืมชั่วครั้งชั่วคราว เป็นของไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็ต้องดับคือความตายเป็นที่สุด แล้วมองเห็นความเป็นจริงว่าเมื่อร่างกายของเรามันพังลงไปแล้ว ความโกรธมันก็หยุด ความโลภมันก็หยุด ความหลงไหลใฝ่ฝันมันก็หยุด เนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะแสดงอาการต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะเหตุมันดับคือร่างกาย เมื่อลูกเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ ขอภาพตามความเป็นจริงจงปรากฏแก่จิตของลูกด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ดูจิตของเราซิเป็นยังไงบ้าง ใครเห็นภาพพระปรากฏอยู่ในจิตก็ให้จับภาพไว้นะ แล้วก็ขอกราบพระพุทธองค์สักสามครั้งนะ ที่อยู่ในจิตของเรา แล้วเราก็ปวารณากับท่านว่าต่อไปนี้นะ ลูกจะตั้งใจในการรักษากรรมบทสิบของลูก ด้วยกายของลูก ด้วยวาจาของลูก ด้วยจิตของลูก ลูกจะตั้งใจรักษาเป็นที่สุด สิ่งใดก็ตามที่ลูกจะทำเพื่อจิตของลูกได้ ทำเพื่อจิตของผู้อื่นได้ และทำให้ผู้อื่นนั้นเห็นตามความเป็นจริงอย่างลูก ลูกจะขอตั้งจิตตั้งใจทำให้ถึงที่สุด ขอพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดเมตตาคุ้มครองดวงจิตของลูก ในขณะที่ลูกยังทรงอยู่ในร่างกายที่เรียกว่ามนุษย์นี้ ก็ขอให้อุปสรรคอันตรายต่างๆ กุณไสยต่างๆ ของกลมนต์ดำต่างๆ อย่ามาแผ้วพานร่างกายลูก จิตใจลูก ทำให้เกิดความเศร้าหมอง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ยามใดที่ลูกหลงผิด หลงไปกับความโลภ ความโกรธ และความหลง ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ได้โปรดเมตตาตัดจิตของลูกด้วยเถิด ขอให้ลูกได้มีสติเท่าทันอารมณ์ของลูกในปัจจุบันขณะ และเราก็ขอตั้งจิตในการสำรวมจิตต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักครู่นะ เปรียบเสมือนกับเรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับ ขอกำลังบุญบารมีทั้งหมดที่ลูกได้สั่งสมมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นทาน เป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา ขอให้มารวมตัวกันในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ทรัพย์สมบัติใดๆที่ลูกเคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีต อยู่บนฟ้าก็ดี อยู่พื้นใต้แผ่นพิภพนี้ก็ดี หรืออยู่บนโลกมนุษย์นี้ก็ดี ขอจงมาปรากฏแก่ลูกในชาตินี้ทั้งหมดทั้งมวลด้วยเถิด สำรวมใจของเราด้วยความเบาๆสบายๆ อยู่ต่อหน้าองค์พระของเรานะ ใครไม่เห็นรูปก็ไม่เป็นไรนะ ให้มีความรู้สึกเฉยๆ เหมือนเราไปนั่งอยู่หน้าพระในโบสถ์ก็ได้นะครับนะ ขอกำลังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ ขอให้ลูกได้มีสติตั้งมั่นอยู่ทุกขณะจิต มีจิตใจเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ มีปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งแทงตลอด ตัดกิเลสเป็นสมุเฉทประหาร เข้าสู่มรรคผลปรินิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อเราสำรวมใจของเราสักครู่ เราค่อยๆน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักสามครั้งนะครับ กราบเทพพรหมเทวดาทุกๆชั้นภูมิที่ท่านให้เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ในความเป็นจริงของร่างกายและจิตใจของลูก ในสิ่งที่เรียกว่ากิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม แท้ที่จริงการตัดนั้นไม่ได้ยาก เพียงแต่ถ้าเราเข้าใจ เพียงเท่านั้นเอง ค่อยๆกราบลาทุกๆพระองค์นะ น้อมจิตน้อมใจของเรากลับมาสู่ลมหายใจของเราสักครู่นะครับ ให้รู้สึกตามลมหายใจด้วยความเบาๆสบายๆ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ รู้เท่าทันลมหายใจด้วยความเบาๆสบายๆ ค่อยๆผ่อนคลายส่วนต่างๆของร่างกาย ผ่อนคลายลมหายใจของเรานะ ค่อยๆลืมตาขึ้นด้วยความเบาๆสบายๆ